สวัสดีนักเรียนชั้นม .หนึ่ง แล้วก็นักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบนะคะ เกี่ยวกับการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตในตอนที่หนึ่งนะคะสำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่นะคะครูจะเป็นข้อสอบที่ฝึกการสร้างแล้วก็เป็นการทบทวนความรู้นักเรียนทั้งนั้นเลย จะค่อนข้างไม่ยากเลยนะคะ สำหรับข้อแรกค่ะ สร้างจุด B นะคะ จุด B เนี่ยค่ะข้อสอบแจกคะแนนหนูก็จุดเลยแล้วก็ B ใช่ไหมคะ จุด B นะคะ ส่วนข้อที่ ข้อที่สองจนจงสร้างเส้นตรง ซี ดี นะคะ เส้นตรงลักษณะเป็นยังไง อันนี้ครูถามเพื่อเพื่ออยากทบทวนนะคะ นักเรียนเฉยๆว่านักเรียนทราบไหมว่านะคะ ลักษณะนะคะของเส้นตรงเป็นยังไง นักเรียนก็ลากเส้นตรงเลยนะคะ ยาวเท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่าอะไรคะ ระบุความยาวไม่ได้ มีหัวสองหัวไปได้เรื่อยๆใช่ไหมคะอ่ะเราใส่ C กับ D ใช่ไหม ต่อมาข้อที่สามนะคะ สร้างส่วน เส้นตรงนะคะ อี อาร์ ที่มีความยาวสิบเซนเนี่ย ส่วนของเส้นตรงค่ะ จะสามารถนะคะ ระบุความยาวได้สิบเซนติเมตร นักเรียนก็เนี่ยค่ะสิบเซนนะคะ นักเรียนก็ลากเลย มาจนถึงสิบเซนนะคะ E R จะได้ว่า อี อาร์ เนี่ยยาวเท่าไหร่คะสิบเซนติเมตรที่เราวัดแล้วเมื่อกี้นี้ ต่อมาค่ะ สร้างรังสี เอ็ม เอ็น รังสี เอ็ม เอ็น เช่นเดียวกันค่ะ ไม่ระบุความยาว เพราะมีหัวลูกศรหนึ่ง หนึ่งหัวนี่ไปได้เรื่อยๆนะคะ เอ็ม เอ็น นะคะ ต่อมาข้อนี้ค่ะ เป็นการ สร้างมุมที่มีขนาด เจ็ดสิบห้า องศา คือนักเรียนสามารถใช้ ไม้ครึ่งวงกลมเนี่ยวัดมุมได้เลยนะคะ เนี่ยอ่ะ เพราะนั้นมุมเกิดจากอะไร เกิดจากรังสีสองเส้นที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกัน เพราะนั้นเราสร้างรังสีขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้น กูให้เป็นรังสี A B อีกเส้นหนึ่งที่จะกางออกไป เจ็ดสิบห้า องศา แสดงว่าจะต้องมีจุด A เป็นจุดปลายที่เป็นจุดร่วมกัน แล้วก็หัวลูกศรออกไป อ่ะ วัดค่ะ ให้ตรง เห็นไหม ให้ตรงนะคะ นี่ กึ่งกลางให้ตรง เส้นให้ตรงนะคะ แล้วจะดูวงนอกหรือวงใน เราจะกางฝั่งไหน เราจะเอากางจากฝั่งนี้ค่ะ เพราะเส้นเราหัวมาทางนี้ กางจากฝั่งนี้ เพราะนั้นศูนย์อยู่วงในค่ะ เจ็ดสิบห้า องศาไล่ไปตรงนี้ เจ็ดสิบ ไปอีกห้าเนี่ยค่ะ เจ็ดสิบห้า อยู่ตรงนี้ นะคะ เวลาเราลาก เราไม่ต้องลากขึ้นไปจนถึงตรงนู้นก็ได้นะคะ ความยาวมันเป็นรังสีเท่าไหร่ก็ได้ แต่ให้เราเห็นแนวนะคะ แนวของเส้นว่าจะไปองศาที่เท่าไหร่ นี่ ตอนนี้ไปที่ เจ็ดสิบห้า องศา คือตรงนี้ กูให้ตรงนี้เป็นจุด C จะได้ว่ามุมอะไรคะ ซี เอ บี หรือ บี เอ ซี หรือมุม A เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบห้า องศา ต่อมา นะคะ สร้างมุมที่มีขนาด สองร้อยแปดสิบห้า องศา อันนี้รู้เลยว่าเป็นมุมอะไรคะ เป็นมุมกลับ นะคะ ซึ่งหาได้จากอะไรคะ มันเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ไม่ถึง สามร้อยหกสิบ ใช่ไหม อ่ะ มันเกิดจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกกับอะไรคะ บวกกับ หนึ่งร้อยห้า องศานะคะ เราจะสร้างโดยวิธีการนี้ก็ได้นะคะ วิธีการแรกนะคะ หรือวิธีการที่สอง เราสร้างอะไรคะ สร้างมุมที่เหลือ ก็คือจาก สามร้อยหกสิบ ที่เป็นมุมวงกลม ลบ สองแปดห้า จะเหลือ เจ็ดสิบห้า องศา เราจะสร้างมุม เจ็ดสิบห้า องศา ซึ่งไม้ครึ่งวงกลมของเรามันมี หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราจะสร้างได้ ใช่ไหมคะ แต่เวลาเราโค้งของมุมอะค่ะ เราจะไม่เอา เจ็ดสิบห้า มันจะเหมือนข้อนี้เลยค่ะ เราจะเหมือนติ๊กตรงนี้นะคะ แต่เราจะไม่เอาตรงนี้ เราจะเอาโค้งที่เหลือ โค้งที่เหลือจะเท่ากับ สองร้อยแปดสิบห้า ค่ะ เพราะถ้ารวมกับ เจ็ดสิบห้า จะเป็น สามร้อยหกสิบ มันจะเป็นมุมวงกลมนะคะ อ่ะ วิธีการที่หนึ่ง คือเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งร้อยห้า อย่างนี้ก็ได้ เพราะนั้นนักเรียนสร้างมุมเส้นตรงขึ้นมานะคะ นี่ ครูสร้างรังสีก่อนนะคะ นี่นะคะ มุมเส้นตรง อ่ะ เราต่อออกไป มุมเส้นตรง หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วใช่ไหมคะ อ่ะ บวกอีกเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยห้า อันนี้เป็นมุมอะไรคะ มุมป้าน จะได้มุมต่อมาอีกเป็นมุมป้าน มุมป้านรวมกับมุมตรงกลายเป็นมุมกลับ อันนี้มุม มุมตรงนะคะ เราจะบวกเพิ่มอีก อ่ะ ถ้าเราเอาโค้งนี้แล้วนะคะ อ่ะ เราเอาโค้งข้างล่าง นี่คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแล้ว เพราะนั้นเราต้องโค้งต่อค่ะ โค้งต่อไปทางนี้อีกเท่าไหร่คะ อีก หนึ่งร้อยห้า องศา อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูฝั่งนี้เพราะว่าจะเอาโค้งนี้นะคะ นี่ เราจะดูโค้งนี้ อ่ะ ศูนย์จะอยู่วงนอก ไล่ขึ้นมาอีก หนึ่งร้อยห้า ตรงนี้ หนึ่งร้อย นะคะ หนึ่งร้อยห้า อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ เพราะนั้นเราก็ปึ๊บ ลากเลย แต่ไม่ต้องไปถึงตรงนี้ก็ได้ ตามแนวนะคะ นี่ ได้แล้วค่ะ เอาเป็น เอ่อ x นะคะ y z ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งร้อยห้า องศา ดังนั้นโค้งนี้ทั้งหมดคือ สองร้อยแปดสิบห้า องศานะคะ โอเคนะคะ ทีนี้อีกวิธีการหนึ่งคือเอา สามร้อยหกสิบ มาลบมุมที่ต้องการนะคะ ลบมุมที่ต้องการก่อน ได้ เจ็ดสิบห้า องศา แล้วเราจะวัดมุม เจ็ดสิบห้า นะคะ เหมือนอย่างนี้เลย แต่เราจะเอาโค้งที่เหลือนะคะ ถ้าไม่เชื่อนักเรียนลองวัดรูปนี้ดู นี่ วัดโค้งเนี้ยค่ะ นี่ เห็นไหม จะได้ เจ็ดสิบห้า องศาค่ะ นี่ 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 เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า องศาค่ะ นี่ โอเคไหม เพราะว่าอะไร รวมกันหมดนี้ต้องได้ สามร้อยหกสิบ นะคะ อีกวิธีการหนึ่ง วิธีการที่สองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เหมือนสร้างมุม เจ็ดสิบห้า แต่จะไม่เอาโค้ง เจ็ดสิบห้า ค่ะ อ เหมือนข้อห้าเลยนะคะ เอ่อ เอาเป็น M N นะคะ แล้วเราก็วัดมุม เจ็ดสิบห้า ค่ะ เนี่ยค่ะ เอา เจ็ดสิบห้า เลยนี่ เจ็ดสิบ อยู่ตรงนี้ เจ็ดสิบห้า ก็ต้องอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะ อ่ะ เจ็ดสิบห้า ค่ะ เราก็ลากเลยนี่ ลากตามแนว นี่ เจ็ดสิบห้า M N O เนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยคือ เจ็ดสิบห้า องศา ซึ่งเราวัดแล้ว แต่เราไม่เอา นี่ค่ะ เราไม่เอา ใช่ไหมคะ แต่เราจะเอามุมกลับโค้งนี้ค่ะ ดังนั้นโค้งนี้คือ สองแปดห้า ซึ่งถ้าต่อตรงนี้ด้วยอีก เจ็ดสิบห้า ก็รวมเป็น สามร้อยหกสิบ โอเคไหม เราเล่นเอา สามร้อยหกสิบ ลบมุมที่ต้องการ แล้ววัดมุมที่เหลือ เพราะว่าเราวัดได้ด้วยไม้ครึ่งวงกลม แล้วโค้งนี้เราจะไม่เอา แต่เราจะเอาโค้งนี้เนี่ย เราจะได้แล้วค่ะ มุมกลับนะคะ วัดเหมือนมุมแหลมเลย แต่เราไม่เอาโค้งฝั่งนี้ เราจะโค้งฝั่งนี้ก็คือมุมกลับนะคะ สองร้อยแปดสิบห้า องศา ต่อมาข้อนี้นะคะ ให้พวกเราสร้างนะคะ สร้างส่วนของเส้นตรงให้มีขนาดเท่ากับส่วนของเส้นตรงที่มีความยาว หก เซนติเมตร โดยใช้วงเวียน อันนี้ก็ต้องมีภาพต้นแบบ เส้นต้นแบบนะคะ หก เซนติเมตร นักเรียนก็วัดเลยค่ะ หก เซนนะคะ อ่ะ ครูลากส่วนของเส้นตรงนะคะ ปึ๊บ นี่ หก เซนติเมตรนะคะ อ่ะ เป็น คิว อาร์ ก็ได้นะคะ ยาว หก เซนที่เราวัดแล้ว ทีนี้เราจะสร้างส่วนของเส้นตรงที่มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรงนี้ หก เซนเนี่ย แต่จะต้องใช้วงเวียนนะคะ อ่ะ เพราะนั้นนักเรียนก็ลาก อันดับแรกค่ะ สร้างรังสีขึ้นมา นี่ หนึ่งเส้น รังสีนี่ยาวเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม อ่ะ กูสร้างรังสีขึ้นมา รังสี เอ่อ J J แต่ K ยังไม่รู้ K ที่จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะทำให้ เจ เค เนี่ยยาวเท่ากับ คิว อาร์ โอเค ทีนี้นักเรียนกลางวงเวียนค่ะ รัศมีให้ยาวเท่ากับ นี่ ให้เท่ากับภาพต้นแบบคือ คิว อาร์ ค่ะ นี่ ครูได้แล้ว แล้วใช้จุด J เป็นจุดหมุนหรือจุดศูนย์กลางนักเรียนวาดส่วนโค้ง นี่ ได้แล้วค่ะ วันนั้นเกิดเส้นตัดกันตั้งชื่อจุดเป็นจุด K วันนั้นนักเรียนจะได้ว่านะคะ ส่วนของเส้นตรง คิว อาร์ ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง เจ เค ซึ่งยาวเท่ากับ หก เซนติเมตร อ่ะ วัดดูซิว่าจริงไหม นี่ค่ะ หก เซนติเมตร เห็นไหมคะ อ่ะ พอดีเนาะ อ่ะ โอเค นะคะ ทีนี้จะเป็นข้อไหนทีนี้ ข้อแปดนะคะ แบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่มีความยาวเท่าไหร่คะ สิบห้า เซนติเมตร นะคะ สิบห้า เซนติเมตร นี่ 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 สิบห้า เซนติเมตร นะคะ อันนี้พวกเราอาจจะแบบ ครอบเกินมาถึงข้อเก้าเนาะเวลาวาดรอยวงเวียนอ่ะครูขอใช้กระดาษ เอ สี่ แล้วกันนะคะ แบ่งครึ่งนะคะเพราะนั้นเราต้องมีส่วนของเส้นตรงที่ยาวนะคะสิบห้าเซนติเมตรก่อนนะคะอ่ะ มาถึงนี่ได้สิบสี่นะคะ ครูต่ออีกเซนหนึ่ง เป็นสิบห้า นี่ส่วนของเส้นตรง นะคะอ่ะเอา เอ บี ก็ได้ที่เราวัดได้ สิบห้าเซนติเมตรเราจะแบ่งครึ่งสำหรับข้อแปดนะคะ อันนี้ข้อแปด เราจะแบ่งครึ่งนะคะอ่ะทีนี้กลางวงเวียนค่ะ กลางวงเวียนรัศมีให้เกินครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรง เอ บี เกินครึ่งหนึ่งเกินไปเท่าไหร่ก็ได้อ่ะ นี่ประมาณนี้ อ่ะครูกลางมาเกินแล้วอ่ะนี่ก็เกินแล้วค่ะนี่ ดูก็รู้แล้วมันไม่ balance กันใช่ไหมนี่นี่กับนี่เกินมาแล้วอ่ะหลังจากนั้นครูใช้จุด A เป็นจุดหมุนค่ะ ครูว่าสำหรับข้อเก้าให้พวกเราสร้างมุมให้มีขนาดเท่ากับมุมที่กำหนดให้ที่มีขนาดสามสิบองศา ถ้าพูดแบบนี้คือต้องมีมุมต้นแบบกับมุมที่เราสร้างใหม่นะคะโดยตอนนี้เรากำลังเรียนโดยใช้วงเวียนต้องใช้วงเวียนนะคะอ่ะมุมแรกนะคะมุมต้นแบบเราใช้ไม้ครึ่งวงกลมวัดได้เป็นต้นแบบอ่ะสร้างรังสีขึ้นมาหนึ่งเส้นนะ ครูเอาเป็นรังสี อ่ะ อาร์ บี ก็ได้นะคะอ่ะกลางสามสิบองศานี่ นะคะใช้ไม้ครึ่งวงกลมนะคะวัดเลยนะคะนี่สามสิบค่ะดูวงในขึ้นมาดูจากฝั่งนี้ต้องวงในนะคะสามสิบอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ นะคะ มาเลยเนี่ยเอาไม่ถึงก็ได้นะตามแนว สามสิบนะคะ สามสิบองศา เป็นมุมแหลมนั่นเองเพราะฉะนั้นมุมที่สร้างใหม่นะคะ ใช้วงเวียนอันดับแรกสร้างอะไรก่อน สร้างรังสีขึ้นมานะคะมุมที่สร้างใหม่เอา นี่รังสีอ่า อ่าอันนี้ใส่จุดก่อนนะคะ อาร์ บี ซี แล้วกันเนาะอ่าตัวนี้ ที่จะสร้างใหม่นะคะโดยใช้วงเวียนอ่าเอาเป็น P พี คิว อ่าทีนี้ วงเวียนค่ะทำยังไงกลางรัศมีพอสมควรนะคะนี่เท่าไหร่ก็ได้อ่ะครูกลางแล้ว ภาพต้นแบบค่ะ อันนี้ภาพต้นแบบ อันนี้เราจะใช้วง วงเวียน อ่ะมาที่ภาพต้นแบบค่ะ ใช้จุด R เป็นจุดศูนย์กลางหรือจุดหมุนเราจะหมุนนะคะนี่ให้ตัด นี่ให้ตัดแขนของมุมภาพต้นแบบ หลังจากตัดแล้วตั้งชื่อค่ะ เป็นอะไรคะ อ่าเป็น M เอ็ม เอ็น ดังนั้นค่ะกลาง วงเวียนให้มีรัศมีเท่ากับ อาร์ เอ็ม ค่ะนี่ให้เท่ากับ อาร์ เอ็ม ได้แล้วค่ะ ใช้จุด P เป็นจุดหมุนของภาพใหม่ค่ะ วาดส่วนโค้งค่ะ นี่ เห็นไหม พอวาดส่วนโค้งปั๊บ เห็นจุดตัด ตั้งชื่ออีกเลยค่ะ เป็น Z แล้วกัน หลังจากนั้น กางวงเวียนให้มีรัศมีเท่ากับ นี่ เอ็ม เอ็น นี่ค่ะ เอ็ม เอ็น หลังจากนั้นใช้จุด Z เป็นจุดศูนย์กลาง วาดจุดตัดค่ะ นี่ เห็นไหม เอา ขออภัย เห็นไหม วงเวียนเราต้อง เราต้องนิ่งนะคะ ต้องไม่เคลื่อน อ่ะ อันนี้เอาใหม่นะคะ ครูวาดส่วนโค้งนี้ใหม่ โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่เลยนะคะ นี่ ถ้าวงเวียนเรา เราเคลื่อนมันก็จะแบบคลาดเคลื่อน อ่ะ นะคะ เรากางเท่า อาร์ เอ็ม ก่อน อ่ะ อาร์ เอ็ม นี่ อาร์ เอ็ม เราได้ Z ตรงนี้ใช่ไหม นี่ อาร์ เอ็ม อ่ะ วาดส่วนโค้ง นี่ไง อ่า หลังจากนั้นกางให้เท่า เอ็ม เอ็น นี่ ใช้จุด Z เป็นจุดหมุน วาดส่วนโค้ง นี่ ได้แล้วค่ะ จุดตัด ตั้งชื่อใหม่ อ่า เป็นจุด A ก็ได้ หลังจากนั้นลากเลยค่ะ นี่ ลากเชื่อมเลย นี่ ได้แล้วค่ะ นะคะ ตั้งชื่อจุดอีก พี คิว อะไร มุม พี คิว พี คิว เอส นี่ เอส พี คิว นะคะ จะได้ว่า นี่ ดังนั้นเราจะได้ว่ามุมอะไรคะ ซี อาร์ บี นี่ ซี อาร์ บี ภาพต้นแบบของเรา ซึ่งเท่ากับ สามสิบ องศา เท่ากับอะไรคะ มุมใหม่ที่เราสร้างโดยใช้ เอ่อ โดยใช้วงเวียนเนี่ย เห็นไหม นี่ เห็นรอยไหม เมื่อไหร่มีรอยการตัดถึงได้จุดนะ นะคะ ได้เท่ากับอะไรคะ มุม เอส พี คิว หรือ คิว พี เอช เนี่ย ยาวเท่ากับ สามสิบ องศาเท่ากัน โอเคนะคะ อืม นักเรียนลองวัดดูก็ได้ อ่ะ นี่ แต่ครูอาจจะมีคลาดเคลื่อนนิดหน่อย เพราะว่าวงเวียนครูขยับเนาะ นี่ อ่ะ ประมาณ สามสิบ องศานะคะ นี่นี่ โอเค ทีนี้เหมือนเดิม เราจะสร้างมุมให้มีขนาดเท่ากับ สามร้อยสามสิบ นะคะ ก็คือมุมอะไรคะเนี่ย มุมกลับ มุมกลับเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เราจะแบ่งเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกกับเท่าไหร่คะ บวกกับอีกเท่าไหร่ บวกกับอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้ หรือเราจะวัดมุมอะไรคะ วัดมุมที่เหลือจาก สามร้อยหกสิบ ก็คือเอา สามร้อยหกสิบ หนึ่งวงกลม ลบมุมที่ต้องการนี่ ได้เท่ากับ สามสิบ องศา เราจะทำสร้างมุมนี้นะคะ สร้างมุมนี้ แต่ไม่เอาโค้ง ไม่เอาโค้งนี้จะเอาอีกโค้งที่เหลือเหมือนข้อนี้ค่ะ นี่นักเรียนเห็นไหม นี่ เห็นไหมคะสร้างมุมสองร้อยแปดสิบห้าองศา อีกเจ็ดสิบห้าจะเป็นสามร้อยหกสิบมันจะได้หนึ่งวงกลม เราจะสร้างมุมเจ็ดสิบห้าเพราะไม้ครึ่งวงกลมเรามันหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมคะครึ่งวงกลมคือมุมเส้นตรงเนี่ยได้หนึ่งร้อยแปดสิบเราสร้างมุมเจ็ดสิบห้าสร้างได้โดยไม้ครึ่งวงกลมใช่ไหมอ่ะแล้วเราจะไม่เอาโค้งนี้ถ้าเราต้องการมุมเจ็ดสิบห้าเราก็เอาโค้งนี้เราก็วาดโค้งนี้แต่เราจะเอาโค้งที่เหลือ มันก็จะเป็นมุมกลับที่เราต้องการคือสองร้อยแปดสิบห้าโอเคไหม แต่ทีนี้อันนี้เราจะสร้างโดยใช้ โดยใช้วงเวียนนะคะโดยใช้วงเวียนอ่ะสร้างมุมต้นแบบขึ้นมาก่อนเหมือนที่ครูพูดเมื่อกี้นี้ เราจะสร้างมุมสามสิบองศาค่ะแต่เราจะไม่เอาโค้งสามสิบใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนข้อนี้เลยใช่ไหมแต่เราจะเอาโค้งนี้ ใช่ไหมคะโค้งที่เหลืออีกเนี่ยจะได้เป็นวงกลมเนี่ยมันต้องเพิ่มอีกสามร้อยสามสิบบวกอีกสามสิบจะเป็นสามร้อยหกสิบคือมุมวงกลม นะคะอ่ะโอเค อ่ะเปลี่ยนเป็นพยัญชนะใช้บ้างอ่ะ กอไก่ ขอไข่นะคะ อ่าทีนี้กลางเท่าไหร่ นี่กลางสามสิบนี่แหละนี่นี่ขึ้นมาตรงนี้สามสิบอ่ะเราก็ลากเชื่อมเลยนะคะ นี่กขอคอ ตรงเนี้ยสามสิบแต่เราเอาไหมคะไม่เราจะเอาตรงนี้ นี่ตรงนี้คือสามร้อยสามสิบเพราะว่าถ้ารวมตรงนี้สามสิบจะเป็นสามร้อยหกสิบมันจะเป็นมุมวงกลมเราแค่ไม่เขียนโค้งตรงนี้แค่นั้นเองโอเคไหม อ่ะทีนี้เราจะสร้าง สร้างมุมให้มีขนาดเท่ากันโดยใช้วงเวียนเหมือนเดิม พวกเราสร้างรังสีขึ้นมา รังสีบอใบไม้ ปอป่าเหมือนเดิมค่ะหลักการเหมือนข้อที่แล้วเลยกลางวงเวียนแบบไหนก่อนนะคะอ้าว วาดส่วนโค้งกลางวงเวียนนี่ อย่างนี้วาดส่วนโค้งตรงไหน เราสร้างเหมือนตัวนี้เลย ก็ได้แต่เราจะเอาโค้งไหนคะ โค้งที่เหลือเหมือนกันเดะเลยนะคะหรือเราจะโค้งแบบมุมกลับก็ได้อ้าวโค้งแบบมุมกลับนะกูจะโค้งนะ อ่าโค้งนะใช้ภาพต้นแบบนะคะกลางวงเวียนรัศมีพอสมควรนะนี่ นะครูจะโค้งเลยนะ นี่โค้งให้มันตัด นี่โค้งเลย นี่โค้งให้ตัดนะคะ นี่อ่ะตัดแล้วตั้งชื่อจุด จุดอะไร จุดกขค ง จ กลางวงเวียนเท่าไหร่ นี่ ให้ได้เท่ากับ อะไรคะ ภาพต้นแบบนะ กง แล้วก็ใช้จุดบอใบไม้ของภาพใหม่เป็นจุดหมุน หมุนเลย หมุนเลย หมุนโค้งทั้งหมดเลยก็ได้ อ่า เห็นไหม ถ้าครูจับไม่ดี เห็นไหมคะนักเรียน เอาใหม่ นี่ โอเค มาหมุน อ่า โอเค หลังจากนั้น กางให้เท่ากับมุมไหน นี่ กจ นะคะ พอตัดจุดนี้นะคะ อ่ะ ผอพึ่งนะคะ ใช้ผอพึ่งเป็นจุดหมุน กลางวงเวียนให้เท่ากับนี่ จุดสองจุดนี้ที่ห่างกันนะคะ อ่ะ โอเค หมุน นี่ เกิดจุด เกิดจุดตัดแรกแล้วนี่ นี่ นี่ จุดตัดแรก โค้งแรก อ่ะ จุดตัดแรก อ่ะ เป็นสอเสือ นักเรียนลากเชื่อม นี่ จุดอีกนะคะ จุดลอลิง ดังนั้นตรงนี้ค่ะ ที่เราไม่เอานะ จะได้สามสิบเนี่ย ตรงนี้สามสิบ แต่เราต้องการไหนคะ เราต้องการโค้งที่เหลือ โค้งนี้คือเท่าไหร่ สามร้อยสามสิบ เพราะฉะนั้นถ้าเขาให้สร้างมุมกลับ เราสร้างเป็นมุมที่เหลือจาก สามร้อยหกสิบ ก็ได้ค่ะ ใช้หลักการเดียวกันเหมือนข้อเก้าเลย เนี่ย เนี่ย แต่ข้อเก้าเราเอาโค้งนี้นะคะ แต่ข้อสิบเราต้องการ สามร้อยสามสิบ ก็จะเป็นโค้งที่เหลือ เพราะรวมกับ สามสิบ จะเป็น สามร้อยหกสิบ จะเป็นมุมวงกลมนะคะ เราลองวัดดูนะคะ มุมนี้เป็น สามสิบ จริงไหม ก็ได้นี่ เห็นไหม นี่ สามสิบ เลยนะคะ พอดีเลยนะ นี่ นี่ สามสิบ นะคะ เอาลองวัดดูซิมุมที่เหลือจะเป็น สาม สามร้อยสามสิบ ไหม มันคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าต่อออกไปนะคะ นี่ โค้งนี้คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วโค้งนี้ที่เหลือ นี่ ต้องได้ หนึ่งร้อยห้า มุมป้านลองดูดิว่าจริงไหมนะคะ นี่ เรากางจากตรงนี้ขึ้นไปค่ะ ศูนย์วงนอก นี่ หนึ่งร้อยห้า นี่ อ่ะ มาดูซินะคะ ต้องได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ มาดูตรงไหมคะ นี่นะคะ นี่ อ่ะ ใกล้เคียงนะคะ ตรงเลย เพราะว่าวงเวียนครูมันอาจจะแบบขยับเข้าจะบอก ขยับออก เราต้องแม่นนะคะ นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงเลย บวกอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เริ่มต้นจากตรงนี้เพิ่มขึ้นไป เพราะโค้งล่างนี้คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้ว เราจะนับตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย โค้งมาเนี่ย ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งรวมกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็เป็นมุม สามร้อยสามสิบ ที่เราต้องการ โอเคนะคะ